อ่ะ แม็กสายัน
ถ่ายลงมั่งเดี๋ยวถ้าแกจะได้เห็นว่าเราล้างกองเป่ากองทุกวัน
เออก็เลยโอเคเขาจะได้ดีใจหน่อย แต่ถ้าไม่เห็นกล้องนี่ไม่ทำเนี่ย ใช่
ต้องมาคอยถามว่าเป่ากองไหม
เอออย่างนี้เลยนะถ้าแกเขาดูตลอดได้เนาะ เราก็สร้างภาพไปหน่อยบางวันเราก็ไม่ได้ทำ
ถาม
นี่อ๋อนี่
เลย
อ๋อทำนี่ หวา ผ้านะ นี่นะ
เสื้อ
นั่นหนู
ไหม เพื่อน
อุ้ยมาเช็ดผมอีกว่ะ เสียระบบหมดเลยนี่ โอ้จานปอนตื่นยังครับ นี่ถังน้ำเอามาเรียบร้อย โอ้สวัสดีครับจานโอ้
อุ้ย ใส่ไปร่างนานแล้วเลย
<laughs> โอ้ เดี๋ยววันนี้จะย้ายบ่อแล้วครับ เช็คไมโครกัน โอ้
เรื่องกุญแจไหม
แกได้หัวบ่ เออเอา โอ้ว่าแต่จะตื่นแล้วเว้ยตื่นตีหามาเหี่ยว
ปวดเงี้ยว
โอ้ <laughs> ปวดเหี่ยว
เงี้ยว
<coughs> โอ้ ปั๊มลมก็มีลูกพี่ <laughs> เกินไป แค่นี้พอแล้วใส่คืนเลย ฮะ เป็นไร
แกมาขึ้นรถไถ
ใช่ เดี๋ยวพี่ไม่เอารถแกมาขึ้นรถไถ <coughs> ยังลูกพี่
กุญแจ
เอา
สองวันเลยปะ
ฮะ
ก็ให้เรา
<laughs> เดี๋ยวเช็ครถกันครับ ดูซูมมาหน่อยมันมาตั้งแต่ หาไม้มาเสียบดากหมาเด้อ กินหมาเด้อมึงเนี่ย <laughs> โอ้ย หยอกนะครับพี่น้อง อย่าดราม่า ผมว่าวิ่งตามแน่นอนเลย ฮะ อะไรนะ ยอมอะไร ฮะ หยอก <laughs> ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น แต่เขาว่าผม <laughs> เรียกกันมากินข้าว เออ <laughs> ก็บอกไป นี่ครับ ทุกเช้า เดี๋ยวเช็ครถเสร็จเดี๋ยวจะย้ายครับ โอ้ ย้ายรถ ตื่นตอนไหนครับท่าน
ตี 4
โอ้ ปลุกอะไร
เส้นตื่นตอนไหน
ตื่นตี 3 โอ้ คุณหลายเลยวะ ต้องเป่าทุกเช้าครับ โอ้ เดี๋ยวดูลูกพี่ก่อน แล่นอ้อยวะ ไปแล้ว โอ้ ยอด โอ้ กี่ตันนี่ ถึง 10 ตันไหม
ประมาณ 7-8 ตัน
บอ แม่งแบกชิบหายอ่ะ แบกกันชิบหายอ่ะ
ถึงไม่ 7-8 ตัน ประมาณ 5 ตัน 6 ตันมั้ง
ไป เดี๋ยวย้ายกันครับ ไหนวะ จืบ ไปรอลูกพี่ ใส่นะ ใส่นะ จรึบ เอก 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 มาเลย ตรงมา ตรงมา ตรง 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 ออกนี่นะ เตลิด เตลิด ดาก ดากออก เอาดากออก เออ บิดอีก อีก อีก เออ นั่นละ เอา เดี๋ยว ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ